หลายๆคนนะคะที่เจอสัมผัสพี่ไก่คิดว่าพี่ไก่ต้องเติบโตมาแบบสวยงามมากเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แบบนั้นนะคะมันตรงข้ามกันทั้งหมดแหละคะเรียนจบมาปั๊บ พี่จำได้ว่า1สัปดาห์ที่เรียนจบมามีหนี้ทันทีเลย20 ล้าน
อืม
จากสมัยสภาพเศรษฐกิจปี 40 มันก็เยอะมากสำหรับเด็กอายุ 21 ตอนจบใหม่ความเครียดมันก็ต้องเกิดก็เครียดจนต้องพบจิตแพทย์จนเข้าโรงพยาบาล
แอดมิดไหมครับพี่ตอนนั้น
14 วัน
10
ถึงขนาดว่า น้ำหนักหายไปประมาณ10 โลได้สวยเลยค่ะตอนนั้นเอวนิดเดียวเลยค่ะ
<laughs> แต่ตอนนี้ไม่อยากให้ไปแล้วนะ
แต่ไม่อยากสวยแบบนั้นใช่ไหมไม่อยากสวยแบบนั้นค่ะเทปนี้เป็นเทปที่พี่เพิ่งจะได้ออกสู่สาธารณะนะคะพี่โคลนนิ่งตัดต่อพันธุกรรมแล้วก็โคลนนิ่งพระแพงสำเร็จแล้วโดยใช้แค่เซลล์หลังใบหูแล้วก็ออกมาเป็นตัวเขาพี่กำลังจะไปรับเขาใน 2-3 วันข้างหน้าค่ะ